สวัสดีวันสิ้นเดือนวันอังคารที่สามสิบกันยาหกแปด ชุมชนศรีวิไลครับผม เออเราจะไปนานกเขียนครับผม ก็เข้ามา อ่าที่ปฏิบัติธรรมอ่า อะไรนะ ช้างทองคำมาเลยนะครับทองคำทองคำนี่แหละ ป่าไม้ มันก็จะหมดนะครับผม <laughs> อย่าเบิดเด้อ ตอนนี้ YouTube YouTube <laughs> โดน อะไรก็ไม่รู้ สร้างรายได้ไม่ได้แล้วครับ YouTube เป็นอย่างบุ๊ก เจ้ามาหาเห็ดกันหลายหลาย ป่านี่นอโจทย์นอเพกนี่นี่ นำแนวมีเนาะว่าได้กินนะ บรรยากาศ รับชมบรรยากาศกันนะครับผมบรรยากาศดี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  <laughs> มีสำนักปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ยเขามาเข้าเข้าค่ายลูกเสือ ครับเนี่ย น่าจะเป็นแคมป์ค่ายลูกเสือเนาะลูกเสืออะไรเนี่ย โคกก่อโคกก่อเกมโคกก่ออะไรนี่แหละ <coughs> โอ้เพิ่นมาเก็บเห็ดบักหลายนี่ เอารถกระบะมาเก็บเห็ดกันเลยบ่ เห็ดหลายเด้นี่ เห็ดไข่เห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดปวกเห็ดไข่แล้วเห็ดไข่ล่ะ โอ้เห็ดไข่เห็ดหน้าแดงเห็ดละโงกเห็ดปวก ว้า นี่ครับสำนักปฏิบัติธรรม เชิญเติมธรรมสำนักสำนักปฏิบัติธรรมของเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม พันป่าไม้ดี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 นี่วัดอะไร เขตอภัยทาน วัด โอ้ระวังด้วยนะ บรรยากาศไม่น่าจะมีเห็ดไข่นะ วัดยาง ป่า บรรยากาศดีมากเลยครับผม โอเค โคกก่อ แก่ง ลูกเสือแก๊ง